ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1099 แผนร้ายผู้เฒ่าแซทเทิลต้องการจะสร้างอาวุธสังหารจากคูมะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1099 นะครับก็รายละเอียดต่างๆมาเต็มแล้วการพูดคุยของตัวละครนะครับทุกคำพูดเลยนะครับว่าในตอนนี้มีการพูดอะไรบ้างและการกระทำต่างๆนั้นเป็นยังไงก็เตรียมรับชมได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1099 นะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้อดีตราชาเบโกรินั้นได้บุกเข้ามานะครับที่อาณาจักรซอเบตอีกครั้งหนึ่งนะครับและได้ทำการเผาบ้านของประชาชนลงไปอย่างย่อยยับจึงทำให้คูมะนั้นพยายามจะช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่บนเศษซากหรือในกองเพลิงออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขานั้นจะสามารถทำได้นะครับจนทำให้ประชาชนที่เฝ้ามองดูคูมะพยายามจะช่วยเหลือผู้คนอยู่นั้นนะครับต่างเตือนคูมะพอได้แล้วคูมะพอได้แล้วนายไม่สามารถช่วยใครเพิ่มได้อีกแล้วล่ะนายจะเพิ่มตัวเองเข้าไปอยู่ในรายชื่อผู้บาดเจ็บหรือไงรีบออกมาซะไม่อย่างนั้นเนี่ยนายก็จะจมอยู่ในกองเพลิงเหมือนกับคนอื่นนะหลังจากนั้นนะครับภาพถูกตัดไปที่อดีตราชาอย่างเบโกริโดยสีหน้าของเขาเนี่ยมองออกมาตั้งแต่ยะลาเลยนะครับว่าพี่แกนั้นร้ายเหลือเกินนะครับโดยพี่แกก็พูดเลยแหละว่าฉันเนี่ยได้รับแนวคิดนี้มาจากนโยบายที่มีประสิทธิภาพจากทะเลแถบอิสบลูยังไงล่ะในอาณาจักรโกอาเจ้าพวกนั้นเนี่ยสามารถเอาใจเผ่ามังกรฟ้าได้โดยการเผาเมืองขยะทิ้งลงไปจึงทำให้เมืองนั้นกลายเป็นเมืองที่สวยงามและไร้มลทินนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ฉันเนี่ยจะต้องมีหัวใจที่เป็นปีศาจนั่นเป็นวิธีเดียวที่ทำให้แน่ใจว่าประชาชนประเทศชาติของฉันเนี่ยจะร่ำรวยแล้วก็มั่นคงหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าเหล่าประชาชนนั้นนะครับก็ยังต่อต้านนะครับแล้วก็ขอร้องในตัวของอดีตราชาเบโกริไออดีตราชาเซ็งเคงเอ้ยทำอะไรของแกน่ะฉันไม่ได้ขออะไรพวกนี้เลยอยู่ดีๆเนี่ยมาเผาบ้านเมืองของพวกเราแต่ราชาเบโกรินั้นก็ไม่ได้สนนะครับคำอ้อนวอนของประชาชนเจ้าพวกนั้นเนี่ยก็คือความล้มเหลวที่ไม่อยากจะเห็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยก็จะการสังหารพวกมันซะเอาไปสัก 4-5 คนเนี่ยคงไม่เป็นอะไรหรอกหลังจากนั้นเหล่าทหารก็ยิงเข้าใส่ประชาชนที่พยายามเข้ามาขัดขวางโดยทหารก็พูดในทันทีเลยว่าถ้าหากใครไม่เห็นด้วยกับพระราชกฤษฎีกานี้แล้วก็ก้าวขึ้นมาข้างหน้าได้เลยแล้วก็จะตายไปเสียงเครงแบบไอ้เจ้าพวกนั้นยังไงล่ะหลังจากนั้นนะครับได้มีการปรากฏขึ้นของเงาปริศนานะครับเป็นใบหน้าของคูมะที่โกรธเกรี้ยวสุดๆเลยนะครับแล้วก็พุ่งเข้าใส่ในตัวของทหาร ซึ่งแน่นอนแหละครับว่านะครับคูมะนั้นพุ่งเข้าไปเพื่อจะจัดการนะครับในอดีตราชาอย่างเบโกริเหตุการณ์ถูกตัดไปที่โบสถ์นะครับในตอนนี้เนี่ยจิวรี่บอนนี่ก็เป็นห่วงนะครับพ่อของตนเองและเหล่าประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บก็มาอยู่ที่นี่บอนนี่นั้นนะครับได้แต่สงสัยแล้วว่าพ่อของเธอนั้นจะโอเคหรือเปล่านะครับเพราะพ่อของเธอนั้นกำลังบุกเข้าไปที่พระราชวังเพื่อจัดการอดีตราชาอย่างเบโกริหลังจากนั้นภาพถูกตัดไปนะครับเป็นคูมะกำลังใช้ความสามารถพลังผลปีศาจของตนเองในการจัดการอดีตราชาอย่างเบโกริโดยอดีตราชาเบโกรินั้นนะครับได้พูดขู่ทางด้านของคูมะ แกไม่กล้าที่จะจัดการฉันหรอกหากแกบังอาจในการทำกษัตริย์อย่างฉันแล้วเหรอก็แกนั้นจะได้รับผลตามมาที่ไม่สวยแน่นอนไอ้คนเลวไอ้นักบวชชั่วคูมะแต่ในท้ายที่สุดคูมะก็ไม่ได้สนใจใช้ท่าเออร์ซัสช็อคของตนเองนะครับในการจัดการนะครับและทำให้หน้าประวัติศาสตร์นั้นนะครับก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาณาจักรซอเบตในตอนนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองนะครับของกษัตริย์เบโกริเป็นที่เรียบร้อยแล้วและข่าวนี้นะครับได้ดังไกลนะครับไปถึงแมริจัวโดยตอนนี้ทหารเรือได้แจ้งข่าวแล้วครับว่าอาณาจักรซอเบตนั้นได้มีราชาองค์ใหม่แล้วโดยผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นนะครับที่ได้รับการรายงานเนี่ยก็ถามแล้วครับว่ากษัตริย์องค์ใหม่นั้นเนี่ยมันคือใครกันหรอซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับก็เป็นการเฉลยแล้วครับว่าเหล่าประชาชนนั้นนะครับได้อวยยศนะครับหรือว่าเทิดทูนให้คูมะนั้นได้ขึ้นไปเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรซอเบตนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วคูมะนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่กษัตริย์หุ่นเชิดเท่านั้นเพราะว่าคูมะเนี่ยไม่ต้องการนะครับจะเป็นกษัตริย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับและเขานั้นเนี่ยก็คือให้อดีตกษัตริย์นะครับอย่างบูลด็อกนั้นเป็นคนบริหารประเทศแทนนะครับซึ่งแน่นอนคูมะนั้นก็อ่อนน้อมถ่อมตนและยังอาศัยอยู่ในโบสถ์เหมือนเดิมหลังจากนั้นนะครับอยู่ดีๆมีหญิงปริศนานั้นวิ่งมานะครับโดยเธอนั้นหน้าตาเหมือนจินนี่มากๆเลยนะครับโดยเธอนั้นพยายามจะฝึกฝนความแข็งแกร่งของตนเองเล่นเอาทุกคนหรือแม้กระทั่งคูมะถึงกับตกใจเลย จินนี่ปรากฏตัวแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมันไม่ใช่จินนี่นะก็คือจิวรี่บอนนี่นั่นเองเธอนั้นนะครับอยู่ดีๆก็มีความสามารถพลังผลปีศาจนะครับโดยเธอนั้นก็คือได้กินไปนั่นแหละและเธอนั้นได้กลายร่างเป็นผู้ใหญ่นะครับจึงทำให้เธอนั้นมีความคล้ายคลึงนะครับกับจินนี่มากๆเลยโดยบอนนี่นั้นนะครับพยายามจะฝึกฝนร่างกายของตนเองให้แข็งแกร่งเพราะเธอก็มีความฝันแหละครับว่าเมื่อเธออายุครบ10ขวบเธอนั้นจะออกผจญภัยนะครับกับพ่อของเธออย่างคูมะหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าจิวเวลรี่บอนนี่นะครับก็พยายามจะฝึกฝนนะครับร่างกายของตนเองพยายามนะครับจะทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นหญิงแก่ให้ได้นะครับซึ่งคนก็เป็นห่วงแหละครับว่าเธอนั้นจะรับไหวหรือเปล่าแต่ทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นจะสามารถกลายเป็นหญิงแก่ได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเพราะในตอนนั้นเนี่ยก็คือราชินีคอนนี่นั้นปรากฏตัวขึ้นนะครับและไอ้พวกนั้นก็คิดว่าเป็นจิวเวลรี่บอนนี่ที่สามารถนะครับเป็นหญิงแก่ได้ก็คือเป็นการจับผิดคนนั่นแหละครับมันก็เป็นการเฉลยไปในตัวเลยแหละครับว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นก็คือพยายามจะฝึกฝนร่างกายของตัวเองให้สามารถกลายร่างได้นะครับและในตอนนั้นเองเราจะเห็นว่ามีข่าวใส่ร้ายของคูมะนะครับปรากฏหน้าหนังสือพิมพ์โดยบอกว่าคูมะนั้นเป็นทรราชผู้ชั่วร้ายผู้ที่ก่อการกบฏและก็ยึดอำนาจอาณาจักรซอเบตมานะครับจึงทำให้นะครับกษัตริย์อย่างบูลด็อกนั้นก็พยายามจะมาดูแลในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่นะครับโดยราชาบูลด็อกนั้นก็พยายามจะพูดแหละครับว่านี่เป็นข้อพิสูจน์แล้วยังไงว่าเบโกรีนั้นได้รับการสนับสนุนจากฝั่งรัฐบาลโลกและแน่นอนว่าอดีตกษัตริย์อย่างเบโกรีนั้นตั้งใจจะมาชิงบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาคงเตรียมพร้อมที่จะเอากองทัพเรือเข้ามาในการบุกโจมตีใหม่เพื่อชิงบัลลังก์ใหม่อีกครั้งหนึ่งคูมะจึงบอกเลยแหละครับว่าเขานั้นจะไม่ยอมให้อดีตกษัตริย์อย่างเบโกรีนั้นสามารถก้าวขึ้นมาบนแผ่นดินอาณาจักรซอเบตได้อีกครั้ง เขาน่าจะโจมตีเข้าใส่นะครับอดีตราชาอย่างเบโกริแน่นอนแต่แน่นอนว่าเขานั้นจะถูกตามล่าในฐานะอาชญากรและเขานั้นจะไม่สามารถอยู่ในประเทศนี้ได้อีกจึงทำให้คุมะฝากฝังนะครับจิวรี่บอนนี่นะครับให้ราชาอย่างเบโกริและอดีตราชินีอย่างคอนนี่นั้นช่วยดูแลปกป้องนะครับในตัวลูกสาวของเธอหน่อยนะครับเพราะเขานั้นจะออกเดินเรือในการไปจัดการทหารเรือแล้วก็อดีตราชาเบโกริเพื่อทำการหยุดยั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าคูมะนั้นทำการสังหารอดีตราชาเบโกริลงไปเป็นที่เรียบร้อยจึงทำให้หลังจากนั้นคูมะถูกตีตราว่าเขานั้นเป็นจอมทรยศนะครับและเขานั้นนะครับก็ได้ออกเดินเรือในการเป็นโจรสลัดจึงทำให้เขานั้นมีชื่อเสียงและใบค่าหัวของเขานั้นก็ปลิวว่อนไปทั่วน่านน้ำทะเลซึ่งจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่กับราชินีคอนนี่ใช่ไหมเพราะว่าคูม้าเนี่ยออกไปเป็นโจรสลัดนะครับเธอนั้นเนี่ยก็เสียใจหน่อยๆแล้วก็คิดถึงพ่อของเธอแต่เธอนั้นก็เฝ้ารอนะครับด้วยความหวังเพราะเธอคิดว่าเมื่อเธออายุครบ10ขวบแล้วก็เธอนั้นจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือกลับมาแข็งแรงนะครับและเธอนั้นจะเป็นโจรสลัดนะครับเหมือนกับพ่อของเธอเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่นะครับส่วนคูมานั้นที่ออกเดินเรือเธอนั้นนะครับพยายามจะไปที่อาณาจักรต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นอาณาจักรนะครับที่เขาเนี่ยทำการส่งพวกลูฟี่ไปนั่นแหละเพื่อทำการหาแหละครับว่าใครบ้างนะครับสามารถที่จะรักษานะครับในตัวลูกสาวของเขาได้บ้างจนในท้ายที่สุดคูมะนั้นก็ไปหาที่กองทัพคณะปฏิวัตินะครับแล้วก็ได้พูดคุยนะครับกับดราก้อนโดยดราก้อนก็บอกเลยครับว่าในตอนนี้อีวานคอฟกับอินาซุมะทั้งสองคนเนี่ยถูกจับส่งเข้าคุกอิมเพลดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและคุณเป็นยังไงบ้างคูมะฉันได้ยินมาว่านายเป็นราชาเผด็จการไม่ใช่หรือไงและก็ดันเป็นโจรสลัดซะอีกซึ่งเบโลเบตตี้นะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็เลยพูดกับคูมะฉันเนี่ยอยากจะเป็นผู้บัญชาการกองทัพตะวันออกแต่ดราก้อนเนี่ยทำการปฏิเสธที่ยกตำแหน่งนี้ให้กับใครทั้งสิ้นจนกว่านายจะอนุญาตนะคูมะคูมะเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดเลยแหละว่าสรุปแล้วเธอคือผู้หญิงปากเสียจะได้เป็นผู้บัญชาการใช่ไหมล่ะอย่างนั้นเนี่ยฉันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกส่วนดราก้อนนั้นนะครับก็ยังพูดกับคูมะต่อจริงๆแล้วซาโบกับโกฮาร่าเนี่ยก็อยากจะเจอนายเหมือนกันนะนักปฏิวัติรุ่นเยาว์ของพวกเราเนี่ยกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆฉันอยากเห็นว่าพวกเขานั้นจะไปไกลได้แค่ไหนคูมะก็เลยพูดตอบกลับตอนที่ฉันเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยฉันมักเกิดข้อสงสัยตลอดว่านายดราก้อนนายทำอะไรอยู่จริงๆแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะกลับไปหาพวกคณะปฏิวัติเหมือนกันนะซึ่งดราก้อนนั้นนะครับก็ได้พูดตอบกลับมาจริงๆฉันเนี่ยอยากจะคุยกับนายนะคูมะมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับบอนนี่นายเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนักวิทยาศาสตร์กองทัพเรืออย่างดรเวก้าพังหรือเปล่าวันก่อนเนี่ยเพิ่งเกิดอุบัติเหตุกับเขาเลยทำการเปลี่ยนห้องการทดลองจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่จะเจอดรเวก้าพังได้แต่เมื่อเปลี่ยนห้องทดลองจึงทำให้การป้องกันนั้นละหลวมฉันว่านายเนี่ยควรไปหาเขานะเพื่อเกี่ยวกับการรักษาบอนนี่คูมะเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจสุดๆเลยขอบคุณมากๆนะผู้นำของเราดราก้อนพูดตรงๆเลยฉันเกือบยอมแพ้แล้วหากการรักษาบอนนี่นั้นหายจริงๆฉันเนี่ยพร้อมจะกลับมาต่อสู้เคียงข้างคุณแล้วนะคูมะคูมะก็เลยพูดตอบกลับในทันที ปล่อยให้สายลมแห่งโชคชะตานั้นพัดพาคุณมาหาผมดีกว่า นายยังเป็นสหายของฉันตลอดเลยนะคูมะ หลังจากนั้นนะครับคูมะก็เลยกลับไปที่โบสถ์นะครับเพื่อไปหาบอนนี่นะครับซึ่งเราเห็นว่าหน้าของบอนนี่ในตอนนี้อาการก็กำเริบขึ้นเยอะเลย ส่วนบอนนี่นั้นก็แข็งแกร่งมากๆนะครับเธอพยายามฝึกฝนร่างกายของตนเองให้แข็งแกร่ง เพื่อจะรอวันนะครับที่ได้เป็นโจรสลัดนะครับซึ่งหลังจากนั้นคูมะนะครับที่มารับตัวบอนนี่ได้ทำการพาบอนนี่นะครับไปหาดรเวก้าพังที่เอ็กเฮดนะครับซึ่งก็พาเหมือนกับใส่กล่องไม้ไปนะครับเพื่อไม่ให้โดนแสงแดด ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อไปถึงแล้วนะครับทางด้านของเวก้าพังนั้นถึงกับตกใจเลยเพราะได้เห็นคูมะนะครับที่มาจากสายพันธุ์บัคคเนียนะครับคูมะนั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับจากสายพันธุ์นี้เขานั้นจึงต้องการประโยชน์จากคูมะนะครับเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะครับและเขานั้นก็เลยได้ยื่นข้อเสนอเลยครับว่าเดี๋ยวเขานั้นจะรักษาในตัวของบอนนี่ให้โดยมันจะเป็นวิธีการรักษานะครับที่ไม่เคยใช้ในวงการแพทย์จนถึงตอนนี้มาก่อนเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นความแม่นยำยิ่งขึ้น หากได้รับการปลูกถ่ายนะครับสเต็มเซลล์นะครับแต่ด้วยจำนวนเงินเนี่ยมันจะต้องใช้มากมายเลยด้วยซ้ำถึงขนาดที่ว่าสามารถสร้างไซบอร์กได้เลยนะครับคูมะก็เลยถามแหละครับว่านี่นายกะจะให้ลูกสาวของฉันเนี่ยกลายเป็นไซบอร์กเหรอดรเวก้าพังก็บอกแหละครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่ามันมีต้นทุนเนี่ยที่พอๆกับการสร้างไซบอร์กเลยแต่หลังจากนั้นเวก้าพังก็ตกใจนะครับนี่คูมะนายเป็นโจรสลัดใช่หรือเปล่านายรู้ใช่ไหมฉันทำงานให้กับฝั่งรัฐบาลโลกแต่คูมะก็บอกแหละครับว่าเขานั้นเชื่อใจดราก้อนและแน่นอนว่าสายเลือดของเขานั้นมีความพิเศษอยู่นะครับถ้าจะศึกษาร่างกายของฉันเนี่ยก็สามารถศึกษาได้นะดรเวก้าพังก็เลยยื่นข้อเสนอให้แหละครับว่าเขานั้นนะครับจะสร้างร่างโคลนนะครับของทางด้านคูมะให้ละกันนะแต่นะครับไอการสร้างร่างโคลนนี้เนี่ยจะต้องแลกด้วยการที่ว่าเขานั้นจะสามารถรักษานะครับในตัวของจิวเวลรี่บอนนี่ให้โดยจะเป็นค่ารักษาที่ฟรีเลยนะครับไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นโดยเวก้าพังก็ให้คำอธิบายแหละครับว่านะครับไอทหารที่เขาจะสร้างขึ้นเนี่ยทหารร่างโคลนนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากจนสามารถหักเหกระสุนนะครับก็คือกระสุนนั้นไม่สามารถจะโจมตีได้และทหารพวกนี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้อ่อนแอและช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับและสามารถใช้ในการยิงเลเซอร์ได้ด้วยโจรสลัดพวกนั้นคงไม่กล้าและจะกลัวอีกต่อไปและเมื่อเผชิญหน้านะครับกับพลังทำลายล้างวิทยาศาสตร์ผู้ชั่วร้ายไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากยอมจำนนให้กับสิ่งสิ่งนี้เมื่อคูมะนะครับได้ยินนะครับข้อเสนอทั้งหมดนี้นะครับจึงทำให้เขานั้นตกลงนะครับกับดรเวก้าพังเพื่อแลกกับการรักษาลูกสาวของตนเองแต่ปรากฏว่านะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับผู้เฒ่าแซทเทิลที่อยู่แมรีจัวนั้นได้ทำการดักฟังเอาไว้โดยผู้เฒ่าแซทเทิลก็พูดเลยแหละว่าคุณค่าของอาวุธเนี่ยมันอยู่กับจำนวนที่สามารถฆ่าได้เวก้าพังเป็นคนที่โง่ไม่สร้างโอกาสนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดไม่เป็นไรฉันมีความคิดของตัวเองอยู่ฉันนั้นจะเป็นคนสั่งการเองแล้วก็จบตอนไปนะครับเป็นการพูดคุยนะครับของคูมะกับทางด้านเวก้าพังโดยทั้งสองคนนั้นมีเจตนาดีในการสร้างนะครับก็คือแปซิฟิต้ามาเพื่อปกป้องประชาชนนะครับแต่ท้ายที่สุดเราก็รู้ผลลัพธ์นะครับว่าแปซิฟิต้านั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธสังหารนะครับของฝั่งผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นตอนจบของมังงะวันพีชในตอนที่ 1099 นะครับก็เรียกได้ว่านะครับข้อมูลแน่นๆเลย และก็ตอนหน้า 1,100 เชื่อว่าเป็นหนึ่งตอนที่เดือดแน่นอนนะครับและน่าจะกลับไปในเรื่องราวของลูฟี่สักทีแล้วทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่าข้อมูลแน่นหรือไม่ก็คอมเมนต์มานะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ